เดือนนี้เป็นเดือนที่ครบรอบที่โจซีมาอเมริกาได้สิบห้าปีแล้วเด้อพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้ข้อยคิดถึงตอนที่มาอเมริกาใหม่ใหม่เนาะ สมัยนั้นข้อยไปเฮ็ดงานโรงงาน เพราะว่าตอนมาใหม่ใหม่น่ะข้อยอยู่นำแม่ย่านะพี่น้อง แล้วบัดนี้แม่ย่าเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เว้าว่าบ่ให้อยู่ซื่อซื่อ เพิ่นก็คุมไปเฮ็ดงานโรงงานเนาะ แต่สมัยนั้นข้อยมาข้อยป่วยเดะพี่น้อง ข้อยโซ เพิ่งจะเซา เพิ่งจะดีขึ้น ป่วยเป็นปีปีเลยเดะ ยังบ่มีแรง จ่อยเหลือง แล้วบัดนี้มาแฟนเลาก็บ่ยังบ่ทันได้อยากให้เฮ็ดงานเนาะ แต่ว่าเวลาเลาไปเฮ็ดงานจั่งซี้ อยู่เรือนกับแม่เลาสองคน แม่เลาก็เว้าบ่ค่อยดีใส่เรา ข้อยก็เลยได้ไปนะคะ เพราะว่าอยู่เรือนก็ทนให้เขาเว้าเขาว่าบ่ได้อะเนาะ ไปอยู่เรือนเขาจั่งซี้ เราก็เลย เออ อดสาไปดีกว่า ตายก็ตายจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยโสตายไปเนาะ เพิ่นก็ฝากงานให้ แล้วไปเฮ็ดงานอยู่โรงงาน พี่น้องเอ้ย สิ่งที่ข้อยไปเจอนะ มันสอนให้ข้อยมีความเข้มแข็งหลายเดะ เพราะว่าหยังรู้บ่ ข้อยไปเจอคนที่เขาอยู่แบบผิดกฎหมายนะ อยู่ประเทศนี้เขาเอิ้นโรบินฮูดเนาะ เขาเฮ็ดงานแบบผิดกฎหมาย เขาบ่มีใบอนุญาตให้เฮ็ดงาน บ่มีใบอนุญาตที่ให้อยู่อเมริกานะคะ ก็คือว่าเขาอยู่แบบบ่ถูกต้องนั่นแหละ เกาหลีเขาก็เอิ้นผีน้อยเนาะ แล้วบัดนี้เวลาเขาเฮ็ดงานนะพี่น้อง พวกซุมนี้เขาสิบ่มีทางเลือกหลายนะคะ ส่วนมากเนี่ยเวลาข้อยคุยกับเขา คนที่ เอ่อ ไปเฮ็ดงานที่ข้อยไปเจอเนี่ยก็เป็นคนเขมรก็มี คนเวียดนาม คนจีนนะคะ อ่า คนสเปน ไปเฮ็ดงานมันเป็นโรงงานช็อกโกแลตเนาะ ข้อยไป ข้อย ข้อยไปเฮ็ดหลายโรงงานอยู่ โรงงานช็อกโกแลต โรงงานพลาสติก แล้วก็โรงงาน packaging แพ็กทุกอย่างเลย แพ็กของส่งห้าง ส่งตลาดอะนะ อือฮึ แต่โรงงานแรกที่ข้อยไปคือโรงงานช็อกโกแลต พี่น้องเจ้าเชื่อบ่ ผู้หญิงจีน ผู้สาวยังบ่ทันได้อายุหลายนะ น่าจะประมาณยี่สิบต้นต้นนี่แหละ งามงาม เลาเฮ็ดงานน่ะไวไว เลาเฮ็ดงานจนว่าเล็บเลาหลุดเดะพี่น้อง พอเล็บเลาหลุดน่ะข้อยก็ว่าให้เลาพัก ข้อยเจ้าพักก่อน ข้อยอิโตนเจ้าจั่งซี้นะ ข้อยทนบ่ได้ สิมาเฮ็ด เลาว่าอย่า อย่ายุ่งกับเลา เลาบอกข้อยเลยเลาว่าอย่ายุ่งอย่าหัวซาเลา เพราะว่าการที่ข้อยไปยุ่งไปเว้าไปให้เลาพักจั่งซั้นจั่งซี้นะ มันสิเฮ็ดให้เลาน่ะตกงานเลาว่า เพราะว่าข้อยน่ะอยู่แบบบ่ถูกกฎหมาย ถ้าข้อยตกงานข้อยสิเอางานในไส แล้วข้อยก็ต้องได้ส่งเสียทางบ้านจั่งซั้นจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยเลยตาอิโตนตาอิโตนคิดมา ข้อยยังเป็นภาพจำมาถึงตอนนี้เลยเดะ ตอนว่า คือมัน มัน เรา เราโชคดีกว่าเขาหลายอะนะ เรา เราอยู่แบบว่า แบบถูกต้องกฎหมาย เราสามารถเลือกงานได้ เรา แล้วก็สามารถเลือกเงินรายได้ที่เราอยากเฮ็ดเท่าใดนี่เราสามารถเลือกได้ แต่สำหรับเขาน่ะเฮ็ดจนสิตายนะ เฮ็ดจนว่าเล็บหลุดจั่งซี้เชื่อบ่ รายได้เขาก็ได้แค่นั้นแหละพี่น้อง เขาบ่สามารถควบคุมรายได้ตัวเองได้เดะ ที่สิเอาหลายกว่าหั้นก็บ่ได้คือเก่า เออ นอกเสียจากเขาจะหาวิธีอยู่แบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เลือก ถึงจะเลือกงานได้อะ อืม นี่แหละ นี่ก็เป็นอีก เขาเอิ้นหยังเกาะ ก็คือประสบการณ์ชีวิตที่มันเฮ็ดให้เราเข้มแข็งอะเนาะพี่น้อง อีกเรื่องหนึ่งที่เฮ็ดให้ข้อยเข้มแข็งหลาย แล้วก็อีกหลายอย่างอยู่ค่ะ เรื่องที่เฮ็ดให้เราสู้ เราอันนี้หลายก็คืออย่าง อย่างสำคัญเลยสำหรับข้อยคือข้อยบ่มีที่ให้พึ่งค่ะพี่น้อง ข้อยอยู่อเมริกานี่ข้อยบ่มีไผให้พึ่งอีหลีเดะ นอก ตอนนี้น่ะ แต่ก่อนเนาะ แต่ตอนนี้น่ะ อาจจะมีอยู่ มีหมู่ แล้วก็มีวัดไทย วัดไทยนี่คือพระเดะพี่น้อง เป็นที่พึ่ง แต่ข้อยก็บ่เคยยืมเงินหยังเพิ่นดอก แต่หมายถึงว่าถ้าข้อยสิตายอีหลีนะข้อยก็คิดว่าข้อยไปขอข้าวเพิ่นกินได้อยู่ อือ คิดว่าขอข้าวขอ ไปขอนอนอยู่ศาลาเพิ่นได้อยู่ สมมุติว่าเดือดร้อนแรงจั่งซี้นะ แต่แต่ก่อนน่ะบ่มีไผอีหลีเดะพี่น้อง วัดไทยก็บ่รู้จัก ถามแม่ย่าว่าพาข้อยไปวัดไทยแหน่ ข้อยอยากไปวัดไทย เพิ่นก็ว่าไปบ่ได้ดอก มันไกล บ่รู้จักทางไป ไปบ่ได้ คือ คือเว้าปิดประตูเราเลยน่ะ เออ ข้อยน่ะอยากเข้าวัดแม่นบ่ แต่ก่อนนั้นก็ไป ไปก็ไปวัดลาว อืม ไปวัดลาวไป เพิ่นก็บ่พาไปเดะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเข้าวัด เพิ่นบ่ไปวัดแต่ก่อนเนาะ ข้อยก็ได้ย่างไปแต่ก่อนนะ หนาวหนาวมา แต่พอไปคนลาวเขาก็ใจดีอยู่เดะพี่น้อง แต่ก่อนข้อยไปวัดนะ พอข้อย ข้อยย่างไปแม่นบ่ บางเทื่อข้อยก็ไปนำพี่อีกคนหนึ่ง ขอไปนำเพิ่น ขอติดรถเพิ่นไปกับคนใกล้ใกล้บ้านนั่นแหละ เพิ่นมักไปวัด แล้วบัดนี้ อ่า พอขากลับเขาก็ว่าเป็นเมียบีบ่ เป็นคนอยู่นี่บ่จั่งซี้นะ เขาเจ้าก็มาส่ง อือ แต่ก่อนนะ แต่หลังจาก พอหลังจากถูกแม่ย่าไล่ออกจากเรือนเนาะ เพิ่นบ่ให้อยู่นำเพิ่น เพิ่นบ่สะดวกใจ เพิ่นอึดอัดใจบ่ให้เราอยู่นำจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ไล่เราออกจากบ้าน และหลังจากนั้นข้อยก็มีบุญมีวาสนาได้มาเจอวัดไทยพี่น้องด้วยตัวข้อยเอง เอ่อ ด้วยตัวข้อยเอง ข้อยไปเรียนหนังสือแล้วบัดนี้พระอยู่วัดไทยนะ เพิ่นก็ไปเรียนหนังสือคือกัน แล้วบัดนี้ข้อยไปเจอพี่คนไทยอีกคนหนึ่งเลาพาพระไปเรียน เลาก็เลยบอกว่ามาจากวัดไทย แล้วบัดนี้เลาก็แนะนำว่า เออ วัดอยู่หม้องนี้หม้องนั้นนะจั่งซี้นะ เออ ข้อยก็เลยได้เข้าไปในวัดไทยนั่นแหละค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ แล้วก็จุดเริ่มต้นที่เฮ็ดให้ข้อยขายของอยู่วัดไทย อือฮึ เพราะว่าข้อยก็ได้ขออนุญาตพระเนาะ ตอนแรกนะข้อยก็ขออนุญาตพระว่า ขอเข้ามาขายของได้บ่จั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยก็บ่รู้ว่าเขาขายว่ามีงานหยัง แต่จริงจริงข้อยบ่แม่นคนแรกนะคะที่ขายของในวัดไทยนะ มีคนเขาขายมาตั้งหลายปีตั้งแต่สร้างวัดตั้งแต่ฝังลูกนิมิตวัดพู้นน่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ข้อยบ่แน่ใจว่าวัดนี้เพิ่นสร้างมาได้จักปีแล้ว แต่ว่าก่อนที่ข้อยจะมาเข้าวัดนี่เพิ่นสร้างศาลา เพิ่นสร้างสิม สร้างโบสถ์หยังแล้วแล้วแล้วนะพี่น้อง รุ่นข้อยนี่เป็นแค่รุ่นที่ยกช่อฟ้านะคะ อือฮึ ยกช่อฟ้านี่ข้อยยังได้อยู่ เอ่อ นำเพิ่นอยู่นี่ได้ เออ ได้ไปร่วมงานนำเพิ่นอยู่ เออ แล้วบัดนี้ พอได้ค้าได้ขายอยู่วัดข้อยก็เริ่มขยับขยายไปนู่นไปนี่ แต่ว่าขายอยู่สวนนี่นะ อยู่สเปกตรัมนี่นะ ขายก่อนที่จะ อ่า มาขายอยู่วัดนะคะ แต่ว่าบ่ได้ขายเป็นของตัวเองค่ะ สมัยก่อนน่ะอยู่นำย่า ตอนอยู่นำย่าน่ะก็ขาย ก็ไปขายนำเพิ่น เงินก็เพิ่นเป็นคนเก็บ ไปขายเบิดมื้อนำเพิ่นจั่งซี้นะ บ่ได้ขายแบบนี้นะคะ ขายของแห้งของหยังนะ แล้วเพิ่น เพิ่นให้หลายสุดก็สี่สิบเหรียญค่ะพี่น้อง แม่ย่านะ อือฮึ แต่ว่าตอนโจสีไปเฮ็ดงานอยู่โรงงาน ตอนอยู่เรือนนำย่า โจสีอาศัยอยู่นำบ้านแม่ย่าอยู่ประมาณหกเดือนเดะพี่น้อง หกเดือนนั้นเวลาเราไปเฮ็ดงานโรงงานจั่งซี้ โจสีก็ขนของแบกของไปขายให้ย่านำเดะพี่น้อง ยามพักเที่ยงนี่บ่ได้กินดอกข้าว หมู่เขานั่งกินข้าวจั่งซี้ คนในโรงงานน่ะ หมู่เฮ็ดงานนำกันน่ะ เพิ่นนั่งกินข้าวพักเที่ยง แต่โจสีน่ะบ่ได้กินข้าวเดะพี่น้อง อาจจะอาจจะจับข้าวยัดใส่ปากจักคำหนึ่งจั่งซี้ แต่ว่าก็แบกของแม่ย่านะ ที่แม่ย่าให้เอาไปขายนะ แบกเอาไปเลาะขายให้เพิ่นน่ะตอนเที่ยงตอนที่เขาเบรกนะ สรุปว่าแต่ละเทื่อที่ข้อยไปเฮ็ดงานนะ ข้อยก็บ่ได้กินข้าวดอก เพราะว่าต้องไปขายของให้เพิ่นค่ะ แล้วพอเลิกงานมาจั่งซี้ก็เอาเงินมาให้เพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ให้เราดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าแต่เราก็บ่ได้เรียกร้องหยังดอก เพราะว่าเราก็รู้ว่าเราอาศัยอยู่บ้านเพิ่นจั่งซี้นะ อยู่ อยู่กับเพิ่นเนาะ เราก็ตอบแทนบุญคุณเพิ่นจั่งซี้นะ แต่ว่าก็ ข้อยคิดว่ามันเป็นเรื่องโชคดีหรือว่าเป็นหยังนี่แหละพี่น้อง เพิ่นบ่มีวาสนาสิได้ใช้ข้อยจนฮอดมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพิ่นไล่ข้อยออกจากบ้านค่ะ อยู่นำเพิ่นหกเดือนเพิ่นก็ไล่หนีค่ะ คลานเข่าไปหาเพิ่นขออนุญาตเพิ่นว่าขออยู่ต่อ อยู่นำเจ้าต่อได้บ่ เพราะว่าบ่มีเงินสิไปเช่าบ้านอยู่ บ่มีเงินไปซื้อบ้านเช่าบ้าน เพิ่นก็ว่าบ่ได้ดอก ต้องได้ออกไปจั่งซี้นะพี่น้อง มื้อหนึ่ง เดือนหนึ่งเพิ่นก็บ่ให้อยู่ค่ะ ก็เลยได้ออกมากับ อ่า สองคนผัวเมีย ตอนนั้นก็ยังบ่มีลูกนะคะ พอออกมา ก็ได้สองสามปีพู้นล่ะค่ะ ถึงจะมีแบรนดอน อือฮึ ตอนนั้นก็ยังอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้ที่ทำงานของสามีก็ย้ายออกมาจากบ้านแม่ย่าอยู่ประมาณสี่สิบห้านาทีห้าสิบนาทีนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อือฮึ ตอนย้ายมานี่นะก็บ่รู้เดะว่าเจ้าของย้ายมาใกล้วัดไทยแล้ว เออ เป็นวาสนาอยู่ค่ะ พอย้ายมาแล้วก็เลยไปโรงเรียนเนาะ ไปเรียนหนังสือ ไปเรียนหนังสือแล้ว ก็เลยได้ไปพ้อพี่ที่เลาพาพระคนไทยเนาะ เลาพาพระมาเรียนหนังสือคือกัน ก็เลยได้ไปเจอกันคุยกัน ก็เลยไปขอ เอ่อ ขอพระได้เข้าวัดแล้วก็เลยว่า โอ้ มีคนไทยเนาะ มีอันนั้นนี่เนาะจั่งซี้เนาะ ข้อยก็เลยได้ไปขายของค่ะ <laughs> ขายของ เอาของไปขายอยู่วัดไทย ก็ขายเล็กเล็กน้อยน้อยก่อน ก็เริ่มขยับขยายมาเรื่อยเรื่อยค่ะพี่น้อง ปรับสภาพ ทำงานนำ คือเฮ็ดทุกอย่างน่ะ ตอนนั้นก็เริ่ม พอ พอออกจากบ้านแม่ย่าแล้วจั่งซี้ก็เริ่ม เอ่อ ได้ใบขับขี่แม่นบ่คะ สามีก็เริ่ม เอ่อ ได้ใบ พาไปเฮ็ดใบขับขี่ แต่สอบ สอบได้ตั้งนานแล้วนะคะ แต่ แต่ว่ารถไปสอบน่ะมีปัญหา ก็เลยบ่ผ่าน ไฟเลี้ยวมันตาย แล้วบัดนี้หลังจากหกเดือนแล้วก็ได้รถแล้วเนาะ มาอยู่นี่ มาอยู่บ้านอพาร์ตเมนต์แล้วก็เริ่มซื้อรถมือสองคันถูกถูกมา คนละคันกับสามี เพราะว่าแต่ก่อนตอนเฮ็ดงานกับสามีนะ เออ ตอนเฮ็ดงานโรงงานที่ว่าใช้รถคันเดียวกับสามีก็ต้องท่าเจ้าของเลิกงานสามโมงครึ่ง คือเจ้าสิเลิกงานสามโมงครึ่งนี่ก็ต้องท่าสามีมารับประมาณหกโมงพู้น บางมื้อเลาเฮ็ดโอสมัยนั้น ตาบีสมัยนั้นตอนโจซี่มาใหม่ใหม่ตาบีบ่ได้มีหน้าที่การงานดีคือคุมื้อนี้เดะพี่น้อง อยู่หม้องเก่านั่นล่ะค่ะ แต่ว่าตำแหน่งเพิ่นน่ะบ่ได้ดีคือคุมื้อนี้ เพิ่นยังเป็นพนักงานกิ๊กก๊อกน้อยน้อยอยู่นะ เออ เงินก็ได้น้อยน้อย เออ บ่ได้พอดอกค่ะ บ่ได้พอว่าสิมามั่งมามีหยังดอกค่ะ บ่ได้ได้หยังดอก คะซา กะซาว่าสิท่าแต่เงินสามีนะ โจซี่ก็ เพิ่น แต่เพิ่นก็เห็นเมียแบบว่าบ่ค่อยสบายมาจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็บ่อยากให้เมียเฮ็ดงานเฮ็ดการ เลาย้านตายปะเลาเนาะ เลาก็ร้ายเดะ บ่อยากให้เฮ็ดหยัง เรา แต่เราก็ เราคิดว่าบ่เป็นหยังข้อยไหว คือโจซี่น่ะ ยอมตายดีกว่ายอมอดตายเดะพี่น้อง เฮ็ดเวียกตายสำหรับข้อยนี่คติข้อยนี่คือข้อยยอมเฮ็ดเวียกตายดีกว่าข้อยได้อดตายเดะ ดีกว่าข้อยเห็นพ่อเห็นแม่เห็นพี่เห็นน้องข้อยอดตายเดะ สำหรับข้อยน่ะ อือ ข้อยบ่คิดว่า อ่า เฮ็ดเวียกมันตายก็ให้มันตายไปเถาะจั่งซี้นะ เรา เราก็ เราก็ฉลาดเฮ็ดเอาเนาะ บ่แม่นว่า เฮ็ดจนสิตายซักแดดๆอยู่กับหม้องเนาะ บ่แม่น แต่ว่าข้อยก็ได้ความเมตตากับคนที่เวลาข้อยไปเฮ็ดงานนำเขานี่ ข้อยข้อยก็ได้รับความเมตตาจากเขาอยู่เดะพี่น้อง เชื่อบ่ข้อยไปเฮ็ดงานโรงงานสมัยนั้นข้อยเหลืองเนาะ ตัวน้อยน้อยจ่อยจ่อย พองานใดมันหนักจั่งซี้ คือจั่งหัวหน้า พวกหัวหน้า พวก supervisor เพิ่นก็เหลียวเบิ่งเดะ เพิ่นก็มักมาถามข้อยเดะ ว่าเจ้าโอเคบ่ เจ้าไหวบ่ ข้อยก็บอกว่าไหว ข้อยก็บ่เคยสร้างความลำบากใจให้ไผเดะ แต่ว่าเขาเบิ่งแล้วเขาก็สิคิดว่า โอ๊ย อีนี่บ่ไหวดอกจั่งซี้นะ เขาก็ย้ายข้อยไปเฮ็ดหม้องสบายสบายเดะพี่น้อง ข้อยเคยไปเฮ็ดงานช็อกโกแลตแม่นบ่ อั่น จับถุงขนมมันก็เบาเบาเนาะ แต่ว่ามันต้องใช้ความเร็ว บัดทีนี้มือข้อยน่ะเนาะ มันสาวเร็วหลาย มันก็เฮ็ดข้อยเจ็บท้อง เพราะว่าข้อยก็เจ็บตับเนาะ หน้าข้อยก็ซีดเข้าซีดเข้าเบิ่งทรงเนาะ แล้วบัดนี้ supervisor เขาก็เลยย่างมาหาข้อยว่า มานี่เขาว่า ตามข้อยมา แต่ละมื้อเลาสิมาหาข้อยเลย <laughs> ตามข้อยมา เลาก็ให้ข้อยไปยืนเก็บ บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย ยืนเก็บขนมช็อกโกแลตนะ ก้อนใดขี้ร้ายนะก็จั่งยืนเก็บมันมาตามสายพานน่ะ ยืนเก็บถิ้มนะ เก็บใส่ถุง เออ เลาหาแต่งานสำบายให้ข้อยเดะพี่น้อง งานใดพวกเฮ็ดงานนำกันมันซี้ มันเห็นคนใหม่เนาะ เห็นสะเหล่อสะเหลภาษาอังกฤษบ่เก่งจะซี้ไปหม้องหนักหนักให้เราเดะพี่น้อง เวลาเราไปเฮ็ดงานน่ะ เขาจะให้พวกแบบ เอ่อ เฮ็ดงานนำกันมัน มันแบ่งอะ มันซี้เราไปอยู่หม้องหนักหนักหม้องคักคักพู้นเด้อจ้า แล้วบัดนี้พอหัวหน้ามันมาเจอเนาะมันก็อิโตนเนาะ เขาก็เมตตาข้อยนะ เขาก็พาข้อยมานี่ตามมา เขาก็ว่าเขาก็ให้ข้อยไปยืนอยู่หม้องสบายสบายจั่งซี้ เออ ก็ดีอยู่ หลายสิ่งหลายอย่างเดะพี่น้องที่โจซี่ผ่านมาได้นี่ บ่แม่นว่าสิเป็นความแบบว่าอดทนอย่างเดียวเดะพี่น้อง มันเป็นการที่โจซี่ได้รับความเมตตาจากคนรอบข้างนำอะค่ะ คนที่เจอจั่งซี้ คนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ไสแล้วเขาเจอเราแล้วเขาก็เมตตาเราจั่งซี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเด้อพี่น้อง อย่างค้าอย่างขายคือกันโจซี่ก็ขอบคุณหลายหลายที่เฮ็ดหยังมาก็ได้ขาย